Apple เนี่ยมักจะ แยกความยาวนะครับของน็อตนะไม่เหมือนกันนะครับ ครับสวัสดีครับกลับพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง NakRoB Freedom นะครับนักอิสระกับสาระดีๆนะครับวันนี้นะครับ ผมจะ มา สอนนะครับวิธีการแกะนะครับเจ้าเครื่อง MacBook Air นะครับเป็นปี 2017 นะครับตัวนี้นะครับเป็นโมเดลนะครับจะเป็น A1496 นะครับ A1496 นะครับซึ่ง ขอโทษครับ A1496 เนี่ยเป็น แบตเตอรี่ครับเป็นโมเดลแบตเตอรี่เป็น A1466 นะครับโมเดลตัวนี้ A1466 เนี่ยจะมี รุ่นของแบตเตอรี่เนี่ยที่เขาเรียก common กันนะสามารถใช้ได้หลายๆรุ่นอยู่นะครับตัว A1496 เนี่ยมันเปลี่ยนได้ค่อนข้างที่จะหลายรุ่นนะครับทีนี้เวลา เพื่อนๆเวลาสั่งซื้อเนี่ยนะครับก็ต้อง สอบถามนะครับทางร้านเนี่ยอะไรให้แน่ใจว่า โมเดลของเราเนี่ยใช้กับแบตเตอรี่รุ่นไหนนะครับให้ชัวร์เลยถามร้านเลยครับว่า มันใช้ได้ไหมนะครับเพื่อร้านก็จะรับประกันได้ว่าโอเคมันใช้ได้หรือไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเราสั่งตัดสินใจเองนะครับสั่งมาเองผิดพลาดเองนะครับร้านเขาจะไม่รับผิดชอบนะครับว่า เราสั่งผิดนะครับอันนี้ ก็ย้ำนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการเปลี่ยนเลยนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนี่แบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็นแบตที่เปลี่ยนออกมานะครับนี่เป็นแบตนะครับ MacBook Air นะครับตัวนี้เปลี่ยนออกมานะครับ ซึ่งของผมเปลี่ยน มาแล้วเนี่ยก็ใช้งานได้ปกตินะอาการของเจ้า macbook อาการของเจ้า MacBook Air เนี่ย อาการก็คือชาร์จไม่เข้าเลยนะครับแล้วก็ขึ้นไม่ชาร์จอ่ะมันขึ้นไม่ชาร์จเลยนะครับก็สั่งซื้อมานะครับและในกล่องนะครับเขาก็มีแถม ไขควงให้นะครับอันนี้ก็ดีนะครับก็คือไม่ต้องไปตามหาเลยนะครับไขควงจะเป็น หน้าตาแบบนี้เลยเบอร์นี้เลยแถมมากับแบตเตอรี่นะครับโอเค นี่ไปดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยนะครับวิธีการเปลี่ยนเจ้า MacBook Air เนี่ยบอกได้เลยว่า มันง่ายมากนะครับบอกเลยว่าง่ายง่ายจริงๆจากภาพที่โชว์อยู่นะครับภาพที่โชว์อยู่นะครับ ง่ายมากจริงๆนะครับเห็นไหมครับวิธีการ เปลี่ยนนะครับ ง่ายมากนะครับ นะครับก็ถอดสกรูนะครับออกนะครับขันออกนะครับ จะมี น็อตนะครับตามจำนวน ประมาณเท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัวนะครับ10 ตัว ทีนี้เวลาเราวางน็อตเนี่ยนะครับให้เรียงนะครับ เห็นไหมครับ เห็นในรูปไหมครับ ผมจะวางเรียงกัน นะครับ ว่าถอดมาจากจุดไหนนะครับ จุดไหนนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่มีเอามาปนกันนะ จะไม่เอามากองนะ ก็คือจะแยกไว้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพราะว่า Apple เนี่ยมักจะนะครับ มักจะ แยกความยาวนะครับของน็อตนะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าน็อตมันมีหลายเบอร์นั่นเองนะครับ ก็อยากให้เราเนี่ย คอยดูนะครับ แล้วก็วางให้ดีอ่ะ ตัวเนี้ยนะครับ ดึงได้เลยนะเนี่ยดึงสลัก จากตัวแบตเนี่ยไม่มีน็อตยึดนะครับ ไม่มีน็อตยึดที่ตัวขั้วเนาะก็ดึงได้เลยนะครับเขาจะมีที่ดึงไว้ครับโอ้โหก็ออกแบบมาดีมากนะครับ บอกกันเลยว่าการออกแบบเนี่ยคือสุดยอดมากของ Apple นะครับ ก็ยอมรับเลยว่าทำไมราคาก็ถึงแพงนะครับ ผมแกะมาเนี่ยก็หลายเครื่องแล้วนะครับ ก็ภายในเขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีนะครับ ดีจริงๆ แล้วก็ การเปลี่ยนเนี่ยขันน็อตที่แบตอีกนะครับนะครับน็อตอีกกี่ตัว 1 2 3 4 ตัวประมาณนั้นนะครับ ไม่กี่ตัวนะครับ หลังจากไขน็อตตัวแบตเตอรี่แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะ ยกได้เลยนะครับ ยกได้เลยไม่มีกาวนะครับ ไม่เหมือนพวกของ iPhone กับiPad นะที่ต้องมีกาวเนี่ยต้องแซะต้องแงะกันนะครับ แต่ของ MacBook เนี่ยเปลี่ยนง่ายมากนะครับ เปลี่ยนง่ายจริงๆอ่ะเนี่ยนะครับถอดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ไม่มีกาวนะครับ จากนั้นก็เอาอันใหม่ วางใส่เข้าไปได้เลยนะครับ นี่ นะครับ อันเนี้ยผมใส่ไปเนี่ยผมไม่ได้แกะตัวพลาสติกที่อยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่าบางทีนะครับเงื่อนไขของร้านเนี่ยเขาก็ไม่ให้เราแกะนะครับ ถ้าเราแกะก็จะประกันขาดทันทีนะครับ อันนี้ก็ต้องคุยกับ ทางร้านนะครับ ว่าแต่ละร้านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ ทำแบบนี้ประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้ก็เดี๋ยว นี่ผมพากย์เสียงที่หลังนะ ก็คือใส่เสียงไปที่หลังนะครับ ไม่ได้ พูด ขณะถ่ายเนาะ นี่ นี่ก็หลังจากที่ ใส่นะครับ เห็นไหมครับ ก็ขันน็อตคืนเหมือนกันนะ ตอนที่เราขันน็อตตัว Mac ไอตัวแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ก็วางเรียงนะครับ วางเรียงตัวน็อตเนี่ย ให้เหมือนกับ ตำแหน่งของที่เราถอดมานะครับ เพื่อจะได้ไม่งงไม่สับสนนะครับ เดี๋ยวน็อตยาวน็อตสั้นนะครับ เดี๋ยวใส่ผิดนะครับ ต้องระวังนะครับ ใส่ผิดเนี่ยมันจะ ถ้าน็อตยาวอาจจะไปยันอะไรที่อยู่ข้างใต้อาจจะเป็นคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ทะลุไปหาคีย์บอร์ดก็เป็นได้หรืออะไรก็ตามนะครับซึ่ง อันเนี้ยเราก็ต้องระวังไว้นะครับให้ติดเป็นนิสัยเนาะนะครับถึงแม้ว่าข้างล่างที่เราแกะมาปุ๊บจะไม่เห็นไม่มีอะไรก็ตามนะครับแต่เพื่อ ความไม่ผิดพลาดนะครับเราควรจะแยกเรียงไว้นะครับเรียงไว้นะครับ ถ้าเป็นนิสัยนะครับก็คือน็อตโผล่มาจากตัวไหนก็ใส่ตัวเดิมนะครับ เพราะ Apple เขาเป็นแบบนี้นะครับเอาแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมครับใส่ให้เหมือนเดิมครับตอนนี้เราก็ใส่กลับนะครับ ใส่กลับเสร็จปุ๊บ ก็ลองเปิดนะครับก็จบนะครับในการ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับของ MacBook Air นะครับตัวนี้มันเป็นAir 2017 นะครับโอ้ครับตัวนี้จอ ใหญ่นะครับตัวนี้ นะครับ ใช้เวลาจริงๆเนี่ยถ้าตามคลิปเลยเนี่ยผมใช้เวลาประมาณ นานไหมนะดูก่อน 5 นาทีนะครับ ประมาณ5นาทีนะครับในการ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับนานไหมไม่นานนะครับไม่นานนะครับจับเวลาได้เลยนะครับประมาณ ไม่ถึง 10หรอกนะครับไม่ถึง10นาทีนะครับในการเปลี่ยนนะครับอันนี้สำหรับถ้า ช่างนะครับคนไหนครับที่อยากจะดูที่อยากจะลองเปลี่ยนนะครับแล้วก็ เปลี่ยนก็ลองทำได้เลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ยากอะไรนะครับคนที่เป็นช่างนี่ก็มี skill อยู่แล้วนะครับพื้นฐานนะครับส่วนท่านใดที่ ชอบงาน DIY นะครับอยากลองทำเนี่ยหรือว่าจะเปลี่ยนเองนะครับมั่นใจว่าไม่สามารถ มั่นใจว่าไม่ทำเครื่องพังแน่นอนเนี่ยก็ลองเปลี่ยนดูได้นะครับแต่ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับก็ส่งร้านครับนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเจออะไร ในการทำอาจจะมีข้อผิดพลาด อะไรนะครับเพราะว่า ช่างเนี่ยกว่าที่เขาจะทำไม่มีความผิดพลาดเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์ที่เขาทำผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับแล้วเมื่อเกิดความผิดพลาดนะครับเขาก็เอามาเป็นบทเรียนนะครับครับเพราะว่าผิดพลาดปุ๊บมันก็เสียตังค์นะครับผมก็เคยเสียตังค์นะครับเพราะว่าเกิดความผิดพลาดนะครับเราก็ได้เป็นบทเรียนนะครับเป็นประสบการณ์นะครับแล้วก็ระวังนะครับ ในการซ่อมในการทำงานเนี่ยเราก็จะต้องระวังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยถามว่า ปัจจุบันยังพลาดอยู่ไหมก็เราก็ยังมีพลาดกันอยู่นะครับก็เรื่อยๆนะครับซึ่ง <coughs> บางทีมันก็เป็นแบบเป็นโมเดลใหม่บ้างหรือเป็นโมเดลเก่าเนี่ยก็ยังจะพลาดแบบซ้ำๆก็มีนะครับเพราะว่า ความผิดพลาด ในสายอาชีพของช่างเนี่ยช่างอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะครับก็คือบางที เราก็ไม่ตั้งใจที่จะผิดพลาดแต่ว่าอะไหล่มันไม่ดีก็มีนะครับก็คืออะไหล่ได้มาแล้วมันไม่สมบูรณ์แบบมันไม่ work อย่างเงี้ยครับก็คือ มันห่วยไง
มัน
นะครับ ประมาณนี้แหละ แล้วมันก็คือสุดท้ายช่างก็ต้องรับกรรมเนาะ ถ้าร้านอะไรเขาไม่ได้ที่จะ เขาเรียกอะไร รับประกันถึงขั้นแบบว่า แบบอะไรนะ แบบบางทีเราจะเห็นว่าทำไมแกะซีลไม่ได้ แกะถุงไม่ได้ แกะสติกเกอร์ไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่เนาะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเค ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับสาระดีๆแบบนี้ในคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทอง มีความสุขมากๆนะครับ จากใจครับ สวัสดีครับ